7 ปีที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลชุดนี้นะ มีอะไรบ้างที่มันมีการพัฒนาขึ้นมาบ้างการศึกษาไทยเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เด็กยังต้องกวดวิชากันหัวโตเรียนแทบตายสอบเข้าไม่ได้ใช่ไหมแพ้ติวเตอร์ เด็กที่ไปติวนะติวกับติวเตอร์สอบติดหมดเลยแต่ไอ้พวกที่เรียนระบบปกติสอบไม่ติดเลยอันนี้ใช่การปฏิรูปการศึกษาไหมครับปฏิรูปสังคมทางด้านสังคมไหมครับวันนี้ สังคมมีความเจริญขึ้นอารยธรรมดีขึ้นหรือว่าเสื่อมโทรมลง ผู้คนนะครับรักนวลสงวนตัวหรือว่าบูชาวัตถุศีลธรรมเสื่อมทรามลงด้านสังคมพัฒนาขึ้นไหมครับหรือว่าเสื่อมทรามลงวันนี้ก้าวร้าวขึ้นแล้วก็รักนวลสงวนตัวน้อยลงให้ความสำคัญกับวัตถุเงิน ของฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับ ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยใครว่ามี ด้านเศรษฐกิจมีอะไรบ้างที่ทำให้เศรษฐกิจนี้ดีขึ้น ด้านอาชีพมีอะไรบ้างที่มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นบ้าง สมัยก่อนมีพักหนึ่งเต้นแลกไลท์เต้นแลกไลท์ การพนันออนไลน์นี่คือการพัฒนาด้านอาชีพใช่ไหมครับ ศาสนา พระแทงหวยในวัดแทนที่จะเป็นแหล่งขัดเกลา จิตใจสั่งสอนอบรมให้เยาวชนอายต่อการทำชั่วเกรงกลัวต่อบาปบางวัดกลายเป็น สำนักเข้าทรง ดูหมอ ขายเครื่องรางของขลังใช่ไหม ศาสนาเราวันนี้ได้มีการปฏิรูปอะไรหรือเปล่าคนไปทำบุญกัน สร้าง เปรตสร้าง วัตถุ ทั้งที่ศาสนาควรจะเป็นเรื่องของจิตใจใช่ไหมครับทำให้คนจิตใจดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่วันนี้หลายๆสถานที่ทางศาสนากลายเป็น มีแต่วัตถุ มีแต่ความเจริญทางด้านวัตถุเศรษฐกิจก็เห็นไหมวันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นผู้คนตกงานใช่ไหม มันจะกวนก็ปล่อยมันกวนไปนะทำอะไรไม่ได้หรอกครับมนุษย์พวกนี้ถ้าผมไม่ให้ความสำคัญมันก็ทำอะไรไม่ได้มันผมมีอารมณ์เล่นด้วยก็เล่น แต่เพิ่มวันนี้ผมอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับการที่วันนี้ออกไปตั้งแต่เช้านะครับออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้วก็เจอผู้คนคุยแลกเปลี่ยนนะครับอาจจะบ่นเยอะพูดเยอะ ก็พยายามจะหาสาระมานำเสนอทุกวันนะครับ เนาะก็บ่นไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรอ่ะใครมีประเด็นไหนที่อยากจะแลกเปลี่ยนเอาเราลองดูที่ว่าวันนี้ได้คุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านมากนะถึงบ้านเมืองเรานะ มันก็เลยทำให้วันนี้ผมนึกอะไรไม่ออกเหมือนกันนะเพราะยิ่งคุยกับคนที่อยู่กับการเมืองไทยมานานนะผมว่าเขาเริ่มท้อส่วนใหญ่ก็เริ่มท้อ เริ่มยอมรับสภาพเริ่มไม่มีความหวัง แล้วก็เริ่มบอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ถามว่าแล้วมาร์คคิดว่าปีหน้าเป็นไงผมก็ไม่รู้พี่แล้วพี่คิดว่าปีหน้าไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้เลยประเทศเราจะเดินไปทางไหน การเมืองจะเป็นยังไงต่อไปรู้ไหมมาผมก็ไม่รู้แล้วพี่อะไม่รู้เหมือนกันว่ะแล้วเด็กๆนะครับก็เด็กๆเขาก็ ทำหน้าที่เขาก็ดีสุดได้ขนาดนั้น เด็กๆชนะไหมไม่รู้ไม่มีใครตอบได้ก็เลยถึงบอกว่าวันนี้พอคุยไปเนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจอะไรชีวิตมากขึ้นว่าคนที่ยิ่งอายุเยอะๆเนี่ยนะ หลายคนถอดใจแล้วอะถอดใจแล้วแล้วก็จะพูดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะเราคงทำอะไรไม่ได้ละ ผมก็เลยพานหดหูท้อแท้ตามไปด้วยว่าแล้วกูจะทำยังไงต่อเนี่ยพวกเรา อย่าเพิ่งท้อตามผมนะ เพอวันนี้คุยเยอะนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่มีคำตอบมองไม่เห็นอนาคตถามว่าเอ้ย รัฐบาลจะ หลังจากปีใหม่ จะเกิดอะไรขึ้นกับรัฐบาลนี้บ้างคิดว่า โควิดจะระบาดไหม มีคนบอกว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์สยองขวัญนะเกิดโควิดระบาดรอบหน้านี่นะ จะต้องล็อกดาวน์ประเทศอีกไหม ถ้าไม่ล็อกจะทำยังไงถ้าล็อกจะต้องเป็นยังไงต่อตอนนี้นะที่เอาพวกเราดูเดี๋ยววันนี้ โควิดเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ใช่ไหม มันหลายปัญหามากนะในบ้านเมืองเราเนี่ย การเมืองก็ยังไม่นิ่งรัฐบาลก็ไม่มีวิสัยทัศน์ โรคระบาดก็ลุก ใช่ไหมลุกลาม เศรษฐกิจก็ตกต่ำคนตกงานก็เยอะเศรษฐกิจโลกก็ตกสะเก็ดส่งออกก็ไม่ได้การท่องเที่ยวก็ไม่มีคิดดูดิว่า มองไปถึงปีหน้าเนี่ย ยังมองไม่เห็นความสดใสเลย ใช่ไหมวันนี้เรากำลังจะส่งท้ายปีเก่ากันอีกไม่กี่วันแล้วใช่ไหมเนี่ยพรุ่งนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าใช่ไหมวันสิ้นปี ในวันพรุ่งนี้แล้วนะ วันมะรืนก็จะเป็นปีใหม่2564มันจะมีอะไรใหม่ๆไหม ประเทศเราจะมีอะไรใหม่ใช่ไหมหรือจะอยู่กับในภาพเก่าๆนะ ปีใหม่จะมีอะไรดีขึ้นหรือจะแย่กว่าปีนี้อีกพวกเราคิดยังไงกับคิดว่าโควิดจะเป็นไงบ้าง หลังจากปีใหม่ ผู้คนเริ่มกลับมาทำงานกันตามปกติ ตอนนี้ผู้คนกำลังเดินทางกลับบ้านใช่ไหมแต่หลังจากผู้คนเดินทางกลับมาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะ มันจะ สดใสหรือว่าหดหู่ โควิดจะอยู่แค่นี้หรือเปล่าจะลดน้อยลงจะคุมอยู่ไหม จะจำกัดวงได้ไหม หรือว่าแม่งปริมาณผู้ติดเชื้อจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ การทุจริตคอร์รัปชันในบ้านเราจะลดลงไหม หรือเหมือนเดิม การใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐ การลักลอบขนแรงงานเถื่อน ยังเหมือนเดิมไหมการมีการพนันบ่อน แหล่งมั่วสุม ที่จะยิ่งทำให้การระบาดของโควิดลุกลามจะหนักหาสาหัสหรือเปล่าหรือว่า การปราบปรามบ่อนจะ สิ้นซาก หรือจะแนบเนียนขึ้นนึกมองไงว่าปีนี้เป็นปีที่ ช่วงส่งท้ายปีเนี่ยมันเป็นควรจะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราได้เฉลิมฉลองใช่ไหมปีที่แล้วเราได้เฉลิมฉลองไหมสิ้นปีปลายปีที่แล้วเราได้ฉลองไหมผมจำไม่ได้นะ เฮ้ยปีแล้วเนี่ยตอนปีใหม่ปีแล้วนี่เราล็อกดาวน์อย่างโควิดมันมาปลายปีที่แล้วใช่ไหม ตอนช่วงปีใหม่เราได้เฉลิมฉลองไหมปีใหม่ปีแล้วใครได้ไปฉลองที่ไหนบ้างเนี่ยลองเล่าให้ฟังมีไหมช่วงปีใหม่ปีแล้วนี่เราโควิดยังไม่หนักใช่ไหม มันมาเดือนไหนวะแต่ผมจำได้นะว่าปีใหม่ปีที่แล้ว เราล็อกดาวน์เมษาใช่ไหม ปีที่แล้วยังได้ฉลองใช่ไหม แต่เราไม่ฉลองสงกรานต์เนาะผมก็จำไม่ได้ละ ผมไม่รู้ปีแล้วผมทำอะไรบ้างก็ลืมมาแล้วแต่รู้ว่าปีใหม่ปีนี้ผม ไม่ได้เฉลิมฉลองที่ไหนหรอกนอนอยู่บ้านนี่แหละครับช่วงนี้อะฮะ ทำอะไร ไม่รู้นั่งส่องพระ <laughs> ไม่รู้จะไปไหนนะก็เอาพระมานั่งส่องเล่นพระมานั่งส่องเล่น นะ ดีไม่ได้เก็บเลย ให้ดูพระเลยนะโชว์พระนะ ไม่รู้อะไรนั่งส่องพระเล่นนะ โชว์หน่อยแล้วกัน นั่งส่องพระเล่นนะ เป็น ทองนะ เป็นทอง <laughs> ผมไม่รู้ว่าทองกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่เป็น พระสมเด็จไกเซอร์ทองคำ หนักตึงให้นะด้วย หนักมากเลยเนี่ย หนักมากเลย ไม่รู้กี่กรัมมันจะหนักมาก นั่งดูพระ <laughs> นั่งดูพระเล่นนะ ให้ดูเล่นๆนะครับ บางทีไม่รู้อะไรก็วางไว้เกะกะไม่รู้อะไรเอาลองมาศึกษาเรียนรู้เรื่องพระเล่นๆไม่รู้จะทำอะไรนะมัน ช่วงปีใหม่ไม่มีอะไรทำ ครับเปิดเซฟหยิบพระที่สะสมไว้มานั่งส่องเล่นดูด้วยว่า ขายพระแดกขายพ่อไงแม่เย็ด ไม่มีทางแล้วมึงไม่มีวาสนาแล้วนะ มึงไม่มีทางวาสนาแล้วนะ คนสะสมพระ นะกูโชว์ให้เฉยๆว่า กูมีพระทองคำนั่นเอง แต่แท้เทียมกูก็ไม่รู้นะแต่ว่า ทองคำอ่ะ ยังไงก็เป็นทองไงเข้าใจป่ะเนี่ยพ่อมึงตายเหรออภิวัต พ่อมึงตายเหรออภิวัตมึงเป็นเหี้ยอะไรอภิวัตเออมึงเป็นส้นตีนอะไร อยากถูกตบไหมอยากเจอตีนไหมอันนี้ว่าอภิวัตอยากได้ฟู้ดแพนด้าไหมฟุตอะฟุตนะไม่ใช่ฟู้ดนะฟุตฟุตที่แปลว่าส้นตีนน่ะ อยากเจอไหม เดี๋ยวมีบริการเดลิเวอรี่กูดูเดาๆเนี่ยชื่ออภิวัตก็ไม่น่าจะใช่เป็น IO ใช่ไหมน่าจะมีตัวตนใช่ไหมมีตัวตนก็โดนตีนได้นะกูไม่ใช่นักเลงหรอก แต่กูชอบกระทืบคนปากเสียนะเปลี่ยนเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องของกูกูจะพูดเรื่องอะไรก็ได้ เวทอะไรเนี่ย เวชพันธ์เหรออภิวัตเวชพันธ์นะเคยโดนส้นตีนไหมอภิวัตเคยโดนส้นตีนไหม เคยโดนส้นตีนไหมอภิวัต อยากโดนส้นตีนไหม กูไปมาหลายบ้านกูเห็นเยี่ยวแตกทุกรายเลยสัตว์ พอเห็นกูใจดีก็ลามปามทะลึ่งตึงตังพอกูไปงี้ก็ขี้หดตดหายนะให้ลูกให้เมียมาอ้อนวอนอีกเอาแม่ยงแม่ยายมา สัตว์ทะลึ่ง ตบคว่ำ เดี๋ยวส่ง Grab Food นะเดลิเวอรี่ถึงบ้านแล้วว่าไอสัตว์ฉลองปีใหม่ซะหน่อยส่งท้ายปีเก่านะมันเป็นมาก่อกวนนะ กูไปทำอะไรมึงเดือดร้อนอ่ะพี่วัดกูพูดนี่ก็อยู่ในเพจกูกูทำอะไรมึงเดือดร้อนมึงจะต้องเดือดร้อนมึงจะดิ้นรนจะเป็นอะไรไปที่อะไร ถามมึงเดือดร้อนอะไรกูนั่งพูดเรื่องกูกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูอ่ะ กูถามว่ามึงทุกข์ร้อนเลยฮะถามอ่ะกูคุยกันเนี่ยคนนั่งดูเนี่ย มึงเดือดร้อนตรงไหนอ่ะทำไมมึงจะต้องดีดดิ้นมึงจะต้องโวยวาย กูงงมากเลย กูไม่เคยรู้จักพ่อจากแม่มึงกูไม่เคยไปยืมเงินยืมทองกูถามมึงเป็นอะไรเนี่ยไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังก็ปิดก็จบแล้วมึงจะมาเดือดร้อนอะไรฮะมึงบอกอ่ะมึงพิมพ์เบอร์โทรมาเดี๋ยวกูหาพิกัดเอง มึงพิมพ์เบอร์โทรมาเดี๋ยวกูหาพิกัดเองได้ ไม่ยาก นะเพราะเดี๋ยวนี้เบอร์โทรมันลงทะเบียนใช่ไหม มึงบอกเบอร์โทรมาดิ กูหามึงเจอแล้วกันนะใช่ไหมสมัยก่อนโอเคอาจจะ เดี๋ยวนี้ซิมทุกซิมต้องลงทะเบียนนะวิจารณ์อะไรกูวิจารณ์พ่อมึงเหรอ กูวิจารณ์บ้านเมืองมันผิดตรงไหน กูวิจารณ์บ้านเมืองผิดตรงไหนกูไม่มีสิทธิ์นะมีกฎหมายห้ามเดี๋ยวห้ามวิจารณ์เหตุการณ์บ้านเมืองอ่ะแม่งจะปล่อยไปทำเหี้ยอะไรรัฐบาลอ่ะรัฐบาลเหี้ยมึงกูต้อง กราบไหว้บูชาเหรอรัฐบาลเป็นพ่ออะไรกูอ่ะทำไมกูจะว่าไม่รัฐบาลอ่ะรัฐบาลเหี้ยอะไรกูบ้างไงสัตว์กูแต่นี่ก็แจก กูได้ประโยชน์อะไรบ้างจากรัฐบาลชุดนี้บอกกูหน่อยนะกูไม่ได้ประโยชน์ส้นตีนอะไรจากรัฐบาลชุดนี้นอกจากกูต้องเสียภาษีหนักขึ้นหนักขึ้น ทำมาหาแดกยากขึ้น นี่กูทำไมจะต้องมานั่งชื่นชมนะกูไม่เห็นได้ประโยชน์ส้นตีนอะไรจากรัฐบาลชุดนี้เลยทำไมกูจะต้องนั่งชื่นชมมึงจะเดือดร้อนอะไร วันๆมึงนั่งแย่งลงทะเบียนมึงมีความสุข ได้เงินเดือนละ500อย่าบัตรคนจนกูไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยจากรัฐบาลชุดนี้ ทำไมกูจะมานั่งชื่นชมอ่ะมึงทำไมต้องเดือดร้อนน่ะสกลนครเฮ้ยใครอยู่สกลนคร ฝากหน่อย มีใครอยู่สกลนครไหมฝากหน่อย ไอ้สัตว์มึงจะเดือดร้อนแทนรัฐบาลมาไหนไอ้ตู่เป็นพ่อมึงเหรอ ตู่เป็นผัวแม่มึงเหรอ นะใครอยู่แถวสกลสว่างแดนดินนะเรามีเครือข่ายเยอะนี่ใช่ไหม โอ้คะแนนผมถ้าใครอยู่แถวนั้นก็จัดหน่อยดิครับกูนึกว่าอยู่กรุงเทพไอ้สัตว์มันเมาใช่ไหมเมายามันดีดนะบอกว่า สวะ <laughs> อ่ะ เคนะครบชั่วโมงเนาะ